ช่วงนี้นะคะเหล่าคนบันเทิงค่ะได้ลงพื้นที่ช่วยภัยน้ำท่วมอย่างต่อเนื่องเลยค่ะล่าสุดนักร้องหนุ่มลูกทุ่งเจ้าของฉายาพ่อกระรอกน้อยค่ะหรือคุณอ๊อฟ ศุภณัฐก็ได้ลงพื้นที่ส่งกำลังใจพร้อมมอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับพี่น้องที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชุมชนเขตหลักสี่กรุงเทพค่ะโดยงานนี้เจ้าตัวได้ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวว่าน่าเห็นใจคนที่ได้รับผลกระทบพร้อมส่งกำลังใจให้กับทุกคนอยู่ด้วยความหวังอีกด้วยส่วนพื้นที่บ้านของหนุ่มออฟเองนะคะก็ยังปลอดภัยดีไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ออฟก็ได้ไปลงพื้นที่นี้กับทุกๆคนเลยครับผมที่แรกของวันนี้ก็คือที่แบบตรงวัดหลักสี่นะครับโดยเฉพาะตรงชุมชนหลักสี่พัฒนา
ครับ
99 นะครับผมก็หลายๆคนเราได้เห็นนะครับแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนเนี่ยเขาเดือดร้อนกันจริงๆเขาบอกว่าบางวันเนี่ยน้ำท่วมครึ่งเมตรอย่างวันนี้เนี่ยก็ยังขึ้นไม่สูงเท่าไหร่ที่แรกก็อุ่นใจกันไงครับว่าแบบฝนไม่ตกนะก็คงจะสบายขึ้นหน่อยปรากฏพอพวกเราไปช่วยเหลือกันปุ๊บฝนตกหนัก
อา
ทำให้น้ำขึ้นมาพวกเราก็เลยต้องลุยน้ำใส่ชุดกันฝนกันไปด้วยเลย
ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยก็ได้ให้ความช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ก็เราก็จะมีของสิ่งของจำเป็นนะครับอย่างข้าวสารนะฮะก็เอาไปให้หลังละ 1 ถึง 2 ถุงนะครับผมแบบเพื่อเป็นการดูแลเยียวยากันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ช่วยได้นะครับเพราะว่างานนี้มันด่วนมากๆเลยครับเลยมีการเตรียมการที่ไม่ได้แบบเต็มที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็ทำได้อย่างเต็มที่อะฮะ แต่ก็มีหลายๆคนในครัวเรือนในชุมชนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไหวอยู่นะฮะแล้วก็ถึงจะเดือดร้อนเนี่ยแต่ก็ยังสู้นะฮะยังมีความหวังว่าน้ำมันก็คงจะลด เร็วๆนี้นั่นแหละครับ
อืม
บางหลังก็นี่เลยขนตู้เย็นกันไม่ทันทีวีไม่ทันมีพังกันก็มีข้าวของเสียหาย แต่บางหลังก็จะมีอย่างคนป่วยอะครับที่ป่วยติดเตียงอยู่แล้วเขาก็เลยจะลำบากมากกว่าคนอื่นหน่อยก็น่าเห็นใจครับ
นี้เนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างไรบ้างครับ
ได้พูดคุยนะครับคือพอเข้าไปแต่ละหลังเนี่ยเราจะเข้าไปให้กำลังใจกันอย่างจริงใจเลยด้วยความจริงใจมากๆบอกว่า ขอให้ปลอดภัยนะครับขอให้แบบระมัดระวังกันด้วยเพราะว่าแบบ ชุมชนนี้เนี่ยบางทีแบบพื้นที่คับแคบหน่อยครับถนนหนทางบางทีแบบ มันจะมี สัตว์เลื้อยคลานมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอแล้วก็พาหะนำโรคต่างๆเช่นหนูแมงสาบอะไรพวกนี้แล้วก็มีปลิงด้วย
ครับ
นะก็เป็นห่วงครับ ก็พูดกับหลายๆคนแบบนี้แหละครับว่าแบบขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็อยู่กันอย่างมีความหวังเนาะ
ครับ
เดี๋ยวฝนก็หายหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวก็หมดแล้วจะเป็นหน้าหนาวแล้ว ทุกคนก็จะได้กลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง
ถามพี่อ๊อฟบ้างในโซนบ้านในพื้นที่ของพี่อ๊อฟเองได้รับผลกระทบบ้างหรือเปล่าครับ
ณตอนนี้เนี่ยนะครับตรงที่ผมอยู่คือแถบคลองพระอุดมนะครับ ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ผมเห็นหลายๆพื้นที่ในละแวกเนี่ยก็มีการสูบน้ำกันแล้ว
ครับ
แต่ว่ายังไม่ท่วมสูงครับผมอย่างน้อยก็แค่ ขังถนนแบบระดับ ไม่ถึงตะตุ่มนะฮะ
อืม
ยังไม่กี่เซนเพราะฉะนั้นแถวบ้านออฟยังปลอดภัยอยู่
สุดท้ายแล้วอยากจะให้พี่อ๊อฟเนี่ยฝากถึงทุกๆคนหน่อยครับที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้อยากจะให้พี่อ๊อฟส่งกำลังใจให้กันแบบว่าให้กับคนที่ได้รับผลกระทบหน่อยครับ
ครับผมฝากไว้สองส่วนก็แล้วกันนะฮะก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ประสบภัยน้ำท่วมนี่นะครับก็อยากจะให้ เป็นห่วงแล้วก็เห็นอกเห็นใจถ้าเกิดว่าพบเพื่อนบ้านหรือว่าคนรู้จักหรือคนในพื้นที่ที่เห็นนะครับเขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยก็ฝากวานไปช่วยเหลือกันได้นะฮะ ส่วนคนที่ เดือดร้อนอยู่นะฮะประสบอุทกภัยกับตัวเองเลยอย่างเงี้ยก็ขอให้เป็นผม เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ขอให้อยู่ด้วยความหวังจริงๆให้คิดอยู่เสมอเลยว่านะฮะฟ้าหลังฝน สวยงามกว่าเสมอ
มาที่ด้านนักร้องหนุ่มอย่างคุณเป๊กผลิตโชคค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน โดยได้ออกมาทวิตนะคะว่าน้ำท่วมให้รีบอัดร้องเพลงในน้ำแล้วครับ ผมก็สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับทำเอาเหล่านุชนะคะ ทั้งหลายนะคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ